วิชาปฏิบัติการปฐพีกลศาสตร์ EN 14322 สมาชิกในกลุ่ม 1. นายธนาพร สุรขันธ์ 2. นายนราธิป พรหมดี 3. นางสาวมุทิตา สุชารัตนวดี 4. นายรัตนัย โอสถศรี อาจารย์ประจำวิชา อาจารย์วีรวัฒน์ วรรณกุล เรื่องการทดสอบหาการกระจายตัวของเม็ดดินโดยวิธีไฮโดรมิเตอร์ การทดสอบด้วยไฮโดรมิเตอร์เป็นวิธีที่ใช้ดูว่าดินตัวอย่างมีเม็ดดินขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ โดยเฉพาะส่วนที่ละเอียดมากๆ ที่ตะแกรงร่อนแยกไม่ได้ ในหลักการคือ เมื่อเรานำดินผสมกับน้ำและสารช่วยกระจาย แล้วคนให้เข้ากัน อนุภาคดินแต่ละขนาดจะตกตะกอนด้วยความเร็วไม่เท่ากัน เช่น เม็ดดินใหญ่จะตกเร็วกว่า ลงไปอยู่ด้านล่างก่อน เม็ดดินเล็กจะตกช้ากว่า และยังลอยอยู่ในน้ำ เราจะใช้เครื่องไฮโดรมิเตอร์วัดความหนาแน่นของน้ำที่มีดินแขวนลอยอยู่ ในช่วงเวลาต่างๆ เช่น 1 นาที 5 นาที หรือ 1 ชั่วโมง ค่าที่ได้จะบอกเราว่าในเวลานั้นๆ ดินขนาดไหนยังไม่ตกตะกอนลงมา จากนั้นเราจะนำข้อมูลมาคำนวณและวาดกราฟเพื่อดูว่าดินตัวอย่างประกอบด้วยอนุภาคขนาดเท่าไหร่บ้าง เช่น มีทรายเยอะ หรือมีดินเหนียวมาก ซึ่งข้อมูลนี้สำคัญต่อการออกแบบงานวิศวกรรม เช่น ถนน เขื่อน หรือฐานราก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาขนาดของเม็ดดิน 2. เพื่อศึกษาวิธีการหาขนาดเม็ดดินด้วยวิธีตกตะกอน 3. เพื่อสร้างกราฟการกระจายตัวของเม็ดดิน อุปกรณ์ในการทดสอบ 1. ไฮโดรมิเตอร์ 2. เทอร์โมมิเตอร์ 3. กระบอกตวงขนาด 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร 2 กระบอก 4. สารละลายโซเดียม 5. จุกยางอุดปากกระบอกตวง 6. เครื่องชั่ง 7. ถาด ขั้นตอนในการทดสอบไฮโดรมิเตอร์ นำดินมาทำสีบล้าง 500 กรัม ล้างผ่านตะแกรงเบอร์ 200 จนน้ำใส จากนั้นนำดินที่ค้างตะแกรงและดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 ไปอบเป็นเวลา 24 ชั่วโมง นำดินที่ค้างตะแกรงเบอร์ 200 ไปทำการสีบแห้ง ส่วนดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 ให้นำดินประมาณ 50 กรัมไปทำการทดสอบไฮโดรมิเตอร์
นำดินที่อบแล้ว 50 กรัม ใส่ลงในถ้วยของเครื่องปั่น เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งถ้วย จากนั้นนำส่วนผสมของดินและน้ำมาทำการปั่นเป็นระยะเวลาประมาณ 5-15 นาที เพื่อให้เม็ดดินแยกตัว ชั่งสารละลายเข้มข้น 10 กรัม นำสารละลายไปปั่นกับน้ำ 100 กรัม
แบ่งสารละลายใส่กระบอกที่หนึ่งครึ่งหนึ่งโดยประมาณ แล้วนำดินในถ้วยปั่นมาผสมกับสารละลายที่เหลืออยู่
เทส่วนผสมของดิน น้ำ และสารละลายที่ปั่นเสร็จแล้ว ใส่ลงไปในกระบอกตวงขนาด 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้น้ำชะล้างเม็ดดินที่ติดอยู่บนถ้วยให้ลงไปในกระบอกตวงให้หมด จากนั้นเติมน้ำลงไปเพื่อให้ปริมาตรของส่วนผสมรวมเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรพอดี วัดขนาดของไฮโดรมิเตอร์ L2 คือความยาวของกระเปาะ X คือความยาวจากรอยต่อระหว่างก้านและกระเปาะจนถึงขีดศูนย์ Y คือความยาวจากรอยต่อระหว่างก้านและกระเปาะจนถึงขีด 60
หาปริมาตรไฮโดรมิเตอร์ เติมน้ำในกระบอกตวงหนึ่งกระบอกให้ได้ระดับน้ำ 900 มิลลิลิตร จากนั้นหย่อนไฮโดรมิเตอร์แล้วอ่านระดับน้ำที่สูงขึ้น ได้ค่าแล้วนำไปลบกับระดับน้ำ 900 มิลลิลิตร จะได้ค่า VB
ใช้จุกยางอุดปากกระบอกตวง แล้วเขย่าให้เม็ดดินอยู่ในสภาพลอยตัว จนแน่ใจว่าเม็ดดินทั้งหมดอยู่ในสภาพลอยตัวในของเหลว โดยไม่มีดินติดอยู่ปลายล่างของกระบอกตวง จากนั้นค่อยๆ จุ่มไฮโดรมิเตอร์ลงไปในส่วนผสมรวม และอ่านค่าบนไฮโดรมิเตอร์ที่เวลา 15 วินาที 30 วินาที 1 นาที 2 นาที ในรอบที่ 1 เมื่ออ่านค่าที่ 2 นาที ในรอบที่ 1 เสร็จ ให้นำไฮโดรมิเตอร์ออกจากส่วนผสมรวม และทำการเขย่ากระบอกตวงใหม่ ในรอบที่ 2 ทำเหมือนรอบที่ 1 แต่อ่านค่าที่เวลา 2 นาที 4 นาที 8 นาที 16 นาที 30 นาที 60 นาที และ 1440 นาที
หลังจากการทำการทดลองเสร็จแล้วถึงขั้นตอนการคำนวณ คอลัมน์ที่ 1 คือวันที่ คอลัมน์ที่ 2 คือเวลา คอลัมน์ที่ 3 คือเวลาที่อ่านค่าไฮโดร คอลัมน์ที่ 4 คืออุณหภูมิที่ได้ คอลัมน์ที่ 5 RA ได้มาจากการอ่านค่ากระบอกที่มีส่วนผสมรวม คอลัมน์ที่ 6 RWD ได้มาจากการอ่านค่ากระบอกที่มีน้ำและสารผสม คอลัมน์ที่ 7 ค่าปรับแก้ได้มาจาก0ลบ RWD คอลัมน์ที่ 8 RC ได้มาจาก RA บวกค่าปรับแก้ คอลัมน์ที่ 9 N เปอร์เซ็นต์ได้มาจาก A คูณ RC หาร WS คูณ 100 A ได้มาจาก 1.65 คูณความหน่วงเฉพาะของดินหาร 2.65 คูณความหน่วงเฉพาะของดินลบ 1 WS คือน้ำหนักแห้งของดินที่ใช้ในการทดสอบหน่วยเป็นกรัม คอลัมน์ที่ 10 ได้มาจาก AR บวก CM คอลัมน์ที่ 11 L L ในช่วงแรกได้มาจาก L1 บวก1/2 L2 L1 คือระยะผิวของของเหลวจนถึงรอยต่อระหว่างก้านและกระเปาะของไฮโดรมิเตอร์ L2 คือความยาวกระเปาะของไฮโดรมิเตอร์ L ช่วง 2 ได้มาจาก L1 บวก1/2 คูณ L2 ลบปริมาตรของกระบอกไฮโดรมิเตอร์หารพื้นที่หน้าตัดของกระบอกที่ใส่ส่วนผสมรวม คอลัมน์ที่ 12 คือ L หารด้วยเวลา K ได้มาจากตารางค่า K คอลัมน์ที่ 14 D ได้มาจาก K ลบ L ส่วน T แถวที่ 15 N พรามเปอร์เซ็นต์ได้มาจาก N คูณน้ำหนักดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 หารน้ำหนักดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 บวกน้ำหนักดินที่ค้างตะแกรงเบอร์ 200 นำข้อมูลสีบแห้ง 100 ลบเปอร์เซ็นต์ค้างสะสมมาพลอตในแนวแกน x และช่องขนาดของรูตะแกรงพลอตในแนวแกน y นำข้อมูลตารางไฮโดรคอลัมน์ 14 พลอตแกน x คอลัมน์ 15 พลอตแกน y
จากกราฟที่ได้คำนวณหาค่า Cc และ Cu ค่า Cc ได้จาก d 30กำลังสองส่วนด้วย d 10คูณด้วย d 60ค่า Cu ได้จาก d 60ส่วนด้วย d 10ค่า Cc เท่ากับ 2.14 น้อยกว่าค่ามาตรฐาน ถือว่าผ่าน ค่า Cu เท่ากับ 6.07 มากกว่าค่ามาตรฐาน ถือว่าผ่าน สรุปได้ว่าการกระจายตัวของเม็ดดินคะกันได้ดี
สรุปและอภิปรายผลการทดสอบ การทดสอบหาการกระจายตัวของเม็ดดินโดยวิธีไฮโดรมิเตอร์ เป็นการหาขนาดและสัดส่วนของดินละเอียด โดยอาศัยหลักการตกตะกอนตามกฎของสโต๊ก เพื่อจำแนกชนิดของดินและวิเคราะห์คุณสมบัติทางวิศวกรรม เช่น การอัดตัวและการซึมผ่านของเม็ดดิน ช่วยให้ทราบลักษณะการกระจายตัวของเม็ดดินที่มีขนาดเล็กกว่า 0.075 ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ช่วยให้ทราบลักษณะการกระจายตัวของเม็ดดินละเอียด 2. ใช้ในการจำแนกชนิดดินตามมาตรฐาน 3. ช่วยในการออกแบบทางวิศวกรรม เช่น ถนน เขื่อน และฐานราก 4. ใช้ประกอบการคำนวณคุณสมบัติดิน เช่น การซึมผ่านและการอัดตัว ข้อเสนอแนะ 1. ควรบดและทำให้ดินแห้งสนิทก่อนเริ่มการทดลอง เพื่อให้ผลการกระจายตัวของอนุภาคดินมีความถูกต้อง 2. ใช้สารกระจายตัวในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดดินจับตัวเป็นก้อน 3. เขย่าหรือคนตัวอย่างให้เข้ากันอย่างสม่ำเสมอก่อนเริ่มจับเวลาเพื่อให้การตกตะกอนของเม็ดดินเริ่มพร้อมกัน 4. ค่าไฮโดรมิเตอร์ในแนวระดับสายตาเดียวกันกับผิวน้ำ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนของการอ่านค่า 5. เวลาและอ่านอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เพราะค่าที่ได้จะนำไปใช้การคำนวณขนาดอนุภาคในภายหลัง